คุณผู้ชมผมไปเจอเกมหนึ่งมาเว้ย ดูยังไงก็ The Culling ชัดๆมันเป็นเกมแนว Battle Royale ที่ต้องเอาของไปตีตีตีกันอย่างเงี้ย แต่ว่า setup เกมอ่ะมันจะอยู่ในห้างเว้ย ห้างที่เขาขายของเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านเลยอ่ะ อีเดีย <laughs> ในเกมมันจะเรียกห้างนี้ว่าอีเดียเว้ย แต่ดูไปดูมายังไงเกมนี้มันก็ The Culling 2ชัดๆเพราะว่าเราต้องฟาร์มของอาวุธตี แล้วเราสามารถเอาอาวุธตีที่ไม่ต้องการน่ะไปย่อยในถังขยะได้ โอ้โหแม่ง The Culling ชัดที่เหมือน The Culling ยิ่งกว่าอะไรก็คือ เราสามารถฟาร์ม funk แล้วเอา funk อะไป craft เป็นของที่เราต้องการได้เว้ย โอ้โหเหมือน The Culling มาก และที่สำคัญอันเนี้ยไม่ใช่สุดๆ คือ Battle Royale อ่ะวงมันจะบีบไปตามโซนต่างๆฮะอาจจะสุ่มไปบนบ้างข้างล่างบ้าง หรือซ้ายขวาบ้าง แต่ว่าไอเกม The Culling อ่ะกับไอเกมเนี้ยมันเหมือนกันก็คือมันจะบีบไปตรงกลาง ยังไงมันก็จะบีบไปตรงกลาง และตรงกลางอ่ะมันจะเป็นสมรภูมิสุดท้าย เพื่อให้คนอ่ะไปสู้กันเว้ย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบดู The Culling อ่ะพลาดเกมนี้ไม่ได้เลย ถึงแม้ว่ากราฟิกหรืออะไรมันจะล้าหลังก็ตามนะ มันก็คือเกม The Culling ที่ยังมีคนยังเล่นอยู่เอางี้ดีกว่า ระบบการต่อสู้ก็เวลาเราตีมันจะคล้ายๆกับกรรไกรกระดาษค้อน ก็คือมันจะมีบล็อกใช่ไหม มันจะมีตีแล้วมันก็จะมีผลัก ถ้าเกิดว่ามีคนหนึ่งบล็อกอยู่ แล้วเราตีใส่บล็อกอ่ะ เราจะ stun ซะเอง เพราะว่าเราแพ้บล็อก ตีมันจะแพ้บล็อก แต่ว่าพอบล็อกเนี่ยมันจะแพ้ผลัก มันเหมือนกรรไกรกระดาษค้อนเลยไหม แล้วผลักเนี่ยมันจะแพ้ตี โอ้โห เป็น combat ที่ก็นั่นแหละ The Culling คุณผู้ชม ถ้ายังไงพร้อมที่จะรับชมแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วเราไปลุยกันเลย และนี่ก็คือ gameplay ของเกมนี้ครับ Lethal Royale รับชมกัน
ใครเกิด
อยู่ในกล่องบนฟ้า ใครอยู่ข้างล่างก็ระวังผมไว้ดีๆแล้วกัน ฟาร์มก่อนเลย หาก่อนเลยตรงนี้ มีตรงไหนบ้าง
ด้วยเหี้ย
ยิงไงอ่ะ
โอ้แถวนี้ดีว่ะ
เตล
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
ดักเตล
โอ้
ไปไหนแกจะไปไหน
ของดีๆเลย
มีแค่คอนอันเดียว
เขาตีกันจะตายกันอยู่แล้ว
จะไป
อ๋อแต่ตอนนี้ผมฟาร์ม chill เลยอะผมฟาร์ม chill มากตอนเนี้ย
จะไปไหน
นี่มีคนนี่มีคนนี่มีคนนี่เสียงคน
เฮ้ยอันนี้ใครอะ ใครอะใครอะ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมาเลย มาเลยใครใคร
อย่าลุมดิอย่าลุมดิ
มา มาไง ทางนู้นก็มันทางนี้ก็มันเหมือนกัน อยากมันก็ดันมา อยากมันก็ดันมา
ไม้ม็อบก่อนลุมไม้ม็อบ
มือเปล่าเหรอ ไอ้บาลอนไอ้บาลอน ไอ้บาลอน
เหนื่อยแล้วมัน
จะไปไหนน้องชายจะไปไหนน้องชาย เฮ้ยน้องชายน้องชาย น้องชาย
เอ้ย
เดี๋ยวพี่ให้น้องชาย หนีไปก่อนให้โอกาส
ได้โอเค
หนีไปก่อนน้องชายเดี๋ยวจะหาว่าพี่
อะไรกดอะไร
ไม่ fair play เอานี่เก็บฟังเก็บฟังเก็บฟัง
วิ่ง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 
เก็บเลยเก็บเลย
ปีโป้งไงพี่
เอ้ยมันมีคนไล่ล่ากันมีคนไล่ล่ากัน
กดอะไร
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อะไร ลุงเวท
มีอะไรมีแต่คอน
อะไร
ลุงเวท ลุงเวทลุงเวทเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยยังไงยังไงลุงเวทยังไง ลุงเวทพร้อมจะเสียสละชีวิตกับผมหรือยัง
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เออ
กระป๋อง
เออ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ เอายังไง
มีปืนตะปู
The match will be over as soon as I'm done walking
เลือดเต็มเลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็ม
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย
ตายตายตายโอ้
ตีมันตีมัน
โอ้ เออโอ้ยไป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  ไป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 
มัน
โอ้ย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 อย่าลุกอย่าลุกตายหนึ่ง มาดิยังไงยังไง
Come on, guys, stop crafting
ผู้ชุบยังไง ลุงหนึ่ง เอ้ยฮึบ เอ้ยอย่าผู้ชุบอย่าเฮ้ยอย่าฮึบฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรวะ
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
หมดแล้ว
ชึบ เอ้ยยังไงโอ้โหลุงดึงลุงดึงตึงเหรอ ตึงเหรอ ตึงเหรอ เออฟาด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัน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 เฮ้ย
ไปดิรอเหี้ยอะไร
Watch out for those flying couches.
จะไปไหน
ไอ้กูไม่เจอใครเลย
เออ บูท
สเต็ปกู
ไอ้ชึบนี่จะจุกไปไหนจะจุกไปไหน เอ้ยลงล่างเหรอ ไม่ได้กินผม ไม่ได้กินผม อึบ เออ ลาก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
เอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อึบ
ไอ้เหี้ยใครแม่งเปิด
โอ้ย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  ไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า ลุงเว้ย ลุงเว้ย ลุงดึงยังไงลุงดึง
ข้างหน้าข้างหน้าใครครับถือปืนครับเชื่อผม
ทำไมคุณไปทำร้ายเขาอย่างนั้นเล่า
ผมดี
เหี้ยอาวุธกูหาย
อ๋อไม่ได้ละคาร์บแบนเดดก่อน อ๋อนี่ยาเหรอ หิวเสียตังค์ปะเนี่ย
พิกแมน
รีไซเคิลเฮ้ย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 โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมา
มันมีคนเจ้าถิ่นว่ะยิงผมว่ะปืนตะปูอ่ะโอ้โหแล้วยิงไกลด้วยประเด็นใจเย็นครับใจเย็นครับผม เป็นไรเดอร์ที่ผ่านทางมา
จ่าเลย
เดี๋ยว
ด้วยเหรอวะ
ผมต้องค่อยๆเฮ้ย
ผมเห็นนะ ผมเห็นนะ
โอ้ยวงมาวงมา
ตายเลยพี่หมา
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
กูโยนโซฟาหน่อยนะใครไม่รู้กูไปแล้ว
เฮียแซมนี่ว่ะเฮ้ยแซมเพื่อนรักเรา
อย่ามาใคร
เราใจเย็นเราใจเย็นมานั่งลงก่อนนี่นิ่ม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 
อะไร
โอ้ยโอ้โหตันเลย
นี่ไงตันเลย
ใจเย็นใจเย็น
เยี่ยมหน้า
โอ้โหแล้วสนอระบูมสุดท้าย
เอาสิเอาสิ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยโอ้โหต้องขึ้นนี่ว่ะ
ผมโดนว่ะผมโดนว่ะ
ผ่านแล้วแม่งต้องขึ้น
โอ้ยใครมีอะไรวะน่ะ
เฮ้ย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 อย่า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  ขอไปหน่อยขอไปหน่อย อย่าอย่า อย่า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  ยิงอะไรผมไม่ยิง
ซองระวังลูกซอง
โอ้โห แล้วสังเวียนนี้สังเวียนสุดท้าย โอ้โหไอ้เหี้ยลูกซองกูไปข้างล่างแล้ว โอ้ยโอ้ยตันตันตัน สุดมันสุดมันสุดมัน
นัวนัว
ตาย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  อย่า
อะไรวะเนี่ย
เปิดก่อน
ไปได้
ตอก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 
เหลือใครอ่ะ เหลือ
ใครชนะคนสุดท้ายอ่ะมะเขือ
มะเขือชนะวะ
ทำไมมันแน่นจังวะ
มะเขือมีแต่มะเขือมียาอยู่3ช่อง
แล้วมะเขือมันแน่นมากอ่ะ ขอมาเลยป้าบโอเคตรงนี้ขอดีๆตานี้
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
Look at these idiots.
ไอคนที่มันอยู่กับผมมันต้องการจะโดนว่ะ
ไอ้นั่นใคร ไอ้คนนั้นใคร
เห็นคนถือกระบวยก็ปล่อยไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นมะเขือมะเขือมะเขือ
โอเคโอเค
นี่ตีเอง
โอเคโอเค
นี่ตีไป ขอโทษน้องชาย ต่างคนต่างไปแล้วกันนะ
จะตามผมมาให้ทันแล้วกันนั่นแหละ
ไม่พี่ไม่ได้จะทำอะไรน้องชายพี่แค่หยอกหยอกเฉยๆหยอกหยอกอะน้องชาย
ผมโดนหยอกทั้งเกมเลยเกมเนี้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
เจอเหี้ยอะไรเลย
แม้แต่เฮียก็ไม่เจอ เฮ้ย
จะเริ่มแล้ว
ไอ้เฮีย
เอาพวกกันพวกกันนะจ๊ะพวกกันนะ
ไอ้น้องชายน้องชายอันนั้นของพี่นะ
อ้าวผมเก็บได้อะพี่ทำไมอะ
น้อง
พี่จะทำไมอะ
พี่ขอคืนได้ไหมล่ะน้องชายน้องชาย
พี่จะเอา
น้องชายใคร
น้องชาย
อย่า
ขอ
พี่ทำไมจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใจเย็นโอ้โหสุดหล่อโอ้โหลั่นใส่แล้วสุดหล่อใจเย็น
เขือมันเดือดจังวะ
หวานวะน่ะ
อุ้ยอะไรวะน่ะ
อย่านะ วิ่งก่อนเลย
สวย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 
What do you mean they're cutting funding?
ใจเย็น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  เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ขวา มาจ้า
ไปเติมเลือดก่อน
ตรงกลางมาแล้วอ้า
ช่วยกูด้วยกูโดนตะปูยิง
พี่เอาตะปูให้พี่มาพี่มา
เก็บของเก็บของ
อย่าเอ้ยโอ้โหโดนโซฟา
เอ้ย ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นโอ้ย โอ้ย ยังไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ติดผมมีนี่นะมีบัฟนะ
ใส่เดียวได้หมดนะ
ใครอยู่เนี่ย
เอ้ยเพื่อนรักเหรอ
กูไล่เปิด
รักเหรอ
กูไล่เปิด
อย่าเปิดวง
กลางมาแล้ว
อย่าเปิดวงนี้เพื่อนรัก
ขยันเปิดวงจังวะสู้ไม่ได้กูไล่เปิด
เพื่อนรักอย่าเปิดวงนี้
ไม่ได้คนที่ใส่เสียเลย
ปากูปาของใส่อย่างเดียว
เออ เออโอ้ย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  เออ
อันนี้
เออเออโอ้ยปืนปืนโอ้ยปืนไม่มีลูกด้วย
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
โอ้ยโอ้ย
มาดิ
มาดิ
อย่าอย่าน้องชายอย่าน้องชาย ขอฉีดยาก่อน โอเค เรียบร้อยได้ฉีดยาแล้ว
โอ้ย
เออ อย่างไงลุงวิทย์อย่างไง มาดิลุงวิทย์
เดี๋ยว
หิวก่อน หิวก่อน
มันเบอร์อะไรวะเนี่ย
เบอร์ว่ารักแถบไง ไงลุงวิทย์
ไปลงไปลงไป
ลุงวิทย์นั่นแหละลงไป ลุงนั่นแหละลงไปสิ ลุงนั่นแหละลงไปสิ เออ ลงไปสิ ข้างล่าง เออ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โคตรเยอะ เออ นี่ไง
เออ
ตีตายตายตาย
I forgot to count.
ไม่ไหว
โอ้ย
That's gonna leave a mark.
ได้อันดับห้าเว้ย
Our markdown prices.
ใครที่หนึ่งวะ
I hope you weren't expecting
พี่หมาเหรอ
พี่หมาเหรอ
ปืน
โอ้โหพี่หมาที่หนึ่ง
เอาของ
บูมา
บนขวาไม่ใช่
ผมพร้อมผมพร้อม
เกิด
ขอฟาร์มก่อน
ตกกันเมื่อกี้
ไปเก็บดิอาวุธดีป่ะ
โอ้โหใครวะ ว้าย ลูกเด็กจะฆ่ากู
ของแน่นนะเราแน่
เออ
อ้าวพี่จะเปิดเหรอ
มาดิเชิงหนาเหรอ
มาดิเชิงเหรอ
อุ้ย
เชิง
นี่
เชิงเหรอ
นี่พี่มานี่พี่มานี่
เออ นี่ไงลุง เออ ไอ้
นี่กระสุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อัปปะละเจ้า เออ
ปักดิ
เออปั๊บปั๊บยังไง บอกดิเตี้ยงให้
มาดิจ้า
อ๋อไม่เอาพี่ผมมีนี้
เออมาดิลุงมาดิลุงสองทีเขาให้
ไอ้สัตว์ที่แม่งเล่นรีโวเวอร์
โอ้ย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 
ทีก็ให้ก็วิ่งดิวะ
เออ
เอา
หนึ่ง
เอา
สองโอ้ยโอ้ยเออหนึ่ง ผักโอ้ยโอ้ย ผักมันขมนะลุงหนึ่ง
เปิดได้ประแจ
หนึ่ง สอง
อะไรทำไมตรงนั้นเขานัวกันจังอะ
ตัวกันจะ
จะไปไหน
เราไม่จะว่าเขาแล้ว
ลงมาดิวะจ้าลงมาด้วยจ้า
ทำไมเขานัวจังอะ
โอ้ยอะไรวะ ลาก่อนลุงหนึ่ง ลาก่อน
อีโต้นี่ดีป่ะ
ทำไมเขานัว
Alright, remember folks, this is being filmed directly to our shareholders, so make it count.
เหมือนไอ้เนี่ยตะขอเกียวเหี้ย
โอ้โหสู้กับลุงหนึ่งคนเดียวเหมือนกูสู้กับคนทั้งกองทัพไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลย ครับอะไรดีวะเฮ้ยโอ้ใครยิงธนูใส่กูวะ โอ้โหชัดเลย อย่า
ไหนวะ
อย่า
เฮ้ยกูจะตุยแล้วชิบหาย
เอาถังน้ำมัน
หัวด้วย
ถ้ากูไม่ได้อยู่พวกมึงก็ต้องไม่ได้อยู่ มาเนี่ย
ด้วย
เฮ้ยเข้าหัวไง
นี่ไง
เฮ้ยขอโทษเพื่อน
เขายกที่นอนวะน่ะ
เพื่อน ใครเขายกที่นอน
เออ โอ้ยโอ้ย เออ
ใจเย็นใจเย็น
ยังไง
ปืนใจเย็น
เอามาดิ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 
เดี๋ยว
ยังไงสุดรอ
เอาไงอะ
เฮ้ยโอ้โหธนู
ช่วยด้วย
จุกจุกจุกอึบอึบจุกเออจุกเออยังไงฮึบฮึบ
เอามีเหมือนกันมีเหมือนกัน
โอ้
แต่ฟังได้แล้วฟังได้
ช่วยกูด้วย
อ้าว
นี่แหละ
สวัสดีครับ
เอาแล้วอ่ะแล้วอ่ะ
เออเออ
โยนแทมโบลีนใส่หัวเลยเนี่ย
เออ
เออ
ไม่ยอมตาย ไม่ยอมตาย
ทำไมเขาแน่
ไม่ยอมตาย
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยจะตายแล้ว
ไม่ยอมตาย ไม่ยอมตาย มา อ้า อ้า อ้าลูกเว้น ใครที่หนึ่งวะ
มาจากไหน
ลุงวินลุงวินที่หนึ่ง
Looks like we're nearly done here.
ลูกเว้นเหรอวะ ค่อนสายค่อนสาย
ต้นคอนเทนต์เกิดไหนเนี่ย
ลุงหนึ่งลุงหนึ่ง ถ้าลุงหนึ่งเจอผมอ่ะ ไอ้ friendly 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 friendly
จะชกอยู่แล้วเมื่อกี้อะ
Friendly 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 friendly
เฮ้ยอย่าไปไว้ใจมันไอ้คนนั้นมันเหลี่ยม
ผมรู้แหละว่าถ้าพี่หยิบได้พี่ฟาดผมนี่
ไม่พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นน้องชาย พี่อะคนดีโอนตินละลาย
ทุบที่ไข่ย่อย
โอ้เขาได้มีคงมีค้อนมีอาวุธแล้วกูยังไม่มีอะไรเลย
ใครมาย่อยคงย่อยของในแถวนี้ครับ
ผมเองครับ อ้าวมาดิพี่
มา
มาดิมาดิ
ไปใจเย็น friendly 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 friendly
เอามาดิมาดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อน
พี่ยังไงพี่ยังไง
น้องชายพี่ขอโทษน้องชาย
อยู่ห้อง
พี่ยังไง
พี่ขอโทษน้องชาย
As soon as I'm done walking my
ขอโทษขอโทษน้องชาย
ผมย่อยของดีๆพี่มาสะกิดผมเฉย
ไม่ก็เห็นว่าหลักคันหลังหรือเปล่ามีตุ่มไงพี่ก็เลยเกาไว้
ทุบสวนไป70 damage ก็ให้
ไอ้เหี้ย ตัวงอเลยกูไปบวกตรงกลางดีกว่าเว้ยชีวิตมันติดห้าวอะ ข้าวบ้านไม่อร่อยเว้ย
รู้งี้น่าทุบรู้งี้น่าทุบไปตายแต่ต้นเกม
เฮ้ยน้องชาย พี่ก็ห้าวไปกันแหละน้องทางนี้มีน้องชายอยู่แล้วพี่ก็อุ่นใจ
เฮ้ยใครให้โทรศัพท์อ่ะ
ครับของก่อนสุดหล่อ
Look, listen. I know the meatballs might not taste great, but your other options are furniture, weapons,
เอ้ยโอ้
ใช่วงมาแล้วพี่
อ้าวอ้าว ยังไงอะสุดหล่อยังไงสุดหล่อ
ยังไงสุดหล่อ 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 มาดิมาดิมาดิสุดหล่อ เออยังไงสุดหล่อ
มาดิ
บวก โอ้โห เอ้ยใจเย็นสุดหล่ออึ๊บเฮ้ยผัก
มาดิ
เออ หนึ่งสองเลยสุดหล่อ เออหนึ่งสองสุดหล่อมาเด้ มาเด้สุดหล่อ
สุดหล่อสุดหล่อเข้าข้างหลังไว้เลยสุดหล่อสุดหล่อ
สุดหล่อไอ้เหี้ย
ขอบคุณขอบคุณกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ฮอกอายทุบอยู่ฮอกอายทุบอยู่
ไอ้โอ้ มะเขือใจเย็นน้องชายน้องชายพี่ขอโอกาสน้องชายพี่ขอโอกาสพี่ขอ
โอ้ยเกมนี้มันเกม survival พี่หรอขอโอกาสอะไร
มะเขือ ไอสัตว์เคี้ยกูกลัวมึงนะ
อย่าหนีอย่าหนี นี่อะไรนักธนูเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ย
เอออย่าคิดว่ากูกลัวมึงนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ใจเย็น
สองมาเลย โอ้โหโคตรแรงเลยไอสัตว์เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหกูนักธนู
หาของก่อน
โอ้ยใจเย็นมะเขือใจเย็น
โอ้โหดูดิ ห้องนี้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค
ไอสัตว์ขังกูขัง โอ้โหนักดู
บีบแล้ว
อ้า
I remember when I was just like you.
ใครมันปลาย
Well, except for the dead part. I never lost.
โคตรมันเลยว่ะจ้า เอามะเขือรอดให้ได้นะมะเขือมึงรอดให้ได้นะ แต่เรามาเชียร์มะเขือดีกว่าเดี๋ยวดูซิว่ามะเขือจะรอดได้แค่ไหน
ใจเย็นสุดรอโอ้แม่งโคตรเต็มเลยใครวะน่ะ
ไอ้เหี้ยมักกูเข้าผมสามผมตีมะเขือเข้าทีละ3โอ้โหอย่างแน่นอะ
แน่นเกิน
โอ้แล้วแบบคอร์สมีอันนี้ด้วยนะมีบัฟด้วยนะโอ้โหอย่างนั่น โอ้โหใจร้ายจัดเอาอีโต้กูไปย่อยด้วย ไม่ให้เกียรติพี่ชายหน่อยเหรอน้องชาย
วางกับดักกัน
เขาสู้วงวะ มะเขือเขาสู้วงวะ
เอาถังไว้เยอะตรงกลางอ่ะตรงกลางถังไว้เยอะ
แล้วมันเอาพวกเศษผ้าอะไรอย่างเงี้ยมาจากไหนวะ
เอาวะมะเขือวะ โอ้มะเขือหิวเยอะจังวะ
หิวเยอะดิโหโดนยิงแล้วอ่ะไม่หิวได้ไง
เฮ้ยใครยิงลูกธนูมา
ไม่มีใครเพื่อนไม่มี
เอามะเขือหน่อยเว้ยเอามะเขือหน่อยเอามะเขือหน่อย
โอ้โหใคร EMP
ไอ้เหี้ย
โอ้โหจังเจ็บ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้แล้ว EMP ไม่เหลือเลยโอ้โหนี่ไงหลังเป็นไงมะเขือมึงเจอแน่มึงเจอแน่มะเขือมึงเจอแน่ยังไงฮะมะเขือตกแล้วครับจังหวะนี้ฮะอยู่กลางท่ามกลาง EMP ครับ3 22มะเขือลาเธอได้สักที ลาก่อน อ้าว
เก้ระเบิดเก็บหมดอ่ะ
Now there's just two of you left. Don't try any of that poison berry crap.
เอาแล้วว่าเหลือ2คนวะโอ้ยปืน รัวจัดรัวโอ้โห อีโต้ม่วงยังไงสับโอ้โหนอกวงเรียบร้อยโอ้โห
ของอย่างแน่นเลย
โลเกิน พี่หมาแม่งโปเกิน ลุงหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันทีเดียวเลย แยกย้าย
โนนอยู่ข้างหน้าห้อง
ยังไง ยังไง
ไป
เอ้ยเขาล่อ
ไม่ได้ล่อเขาไม่ได้ล่อเขาไม่ได้นัดกัน
ใช่ใช่
ถอยก่อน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 มะเขือถอยก่อน
พี่ถอยถอย
ถอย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 
เอาโดนเอาโดนเอาโดน
ปาแต่ไปเฟอร์นิเจอร์จ่าเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์
สุดหล่อหาห้อง security หน่อย
เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์
โอ้ยเยอะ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  โอ้โหยังไม่ได้ไปอยู่3คนวะ
ตีใหญ่อะ
ปาดิวะ
ตีใหญ่อะ
ตีใหญ่เหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ลบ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 เราสร้างกำบังเราสร้างกำบัง
เออบังเกอร์บังเกอร์เต็ม
บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์เออ
Now remember,
มาดิ2 ปี 2 ปี
if you start panicking, that's good.
ไม่รู้เฟอร์นิเจอร์ก็ได้วะ
นี่โดน14
โอ้โหโดนโดนโดน
มึนมึนมึน
เริ่มเริ่ม
Oh, nice. This is just like that time I narrated for that Battle Royale game.
ลงมาลงมา เลือดก่อน เลือดก่อนลุงหนึ่งเลือดก่อน
Oh, hey, I'm doing it now.
โอเคโอเค ทางนี้ลุงหนึ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า เก็บชีวิตไว้ก่อน
วัยรุ่นเอาเรื่อง
โอเควัยรุ่นจัดไป
Look at these idiots. That one's staring at the wall. He's using his.
โอ้โหใครปาระเบิด วะน่ะ
Is this thing on?
เออนั่นแหละลุงหนึ่ง
ใส่หรือเปล่า
จัดเลยอ่ะ
แน่ไหนนั่นแน่ไหนนั่นแน่ไหนมึงแน่เหรอ
มาดิวะ
ของไม่มีปลา
อย่าได้กัน
ปากกาดิปากกาดิ
กับไฟ
อะไร
เอออะไรอะไรอะไรครับ
ข้างหลังจ่าข้างหลังข้างหลังจ่า
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว
เอ้ย เฮ้ย เอ้ย
เอ้ยอย่า
เออธนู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 
ลบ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 
ธนูธนู
เจ็บเจ็บเจ็บ
ลบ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 
ข้างล่างตัวข้างล่างตัวตายไปดิตายไปดิ
นัวนัวเออ
ของเขาแรงอ่ะ
เออ
ไม่ได้ของเลย
ยังไง เออ ตี ตี
นี่ไง
ยังไง ลุงหนึ่ง
จ่าข้างล่าง
นัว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  ตีล้วง carry ผมล้วง carry ผมล้วง carry โอ้โห
อยู่ล่างอยู่ล่างจุ๊จุ๊จุ๊
เออ
รุ่น2 ปีรุ่น2 ปี
เออ
นี่ไง
เออยังไงโอ้โหดิสอก
ระทะแดงกระทะแดงกระทะแดงกระทะแดงแดงนิด
พัดก่อนโอ้
โอ้โหโดนอะไรวะน่ะ
ไป
อุ้ยโดนระเบิดอะไรวะเนี่ย
สาวปืนอ่ะนี่ไงเฮีย
ระเบิดตัวเอง
ตัวพี่หมาด้วยตัว
Everywhere.
เขาระเบิดแล้ว
And bring a shovel. There's two of you left. Looks like we're nearly done here.
โอ้แซ่บใช่ไหม ผมระเบิดโดนระเบิดตัวเองว่ะ
คือสาขา
ไม่ไหว
ช่วยหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะครับ